มึงจะโทรทำไมเนี่ยโทรไปให้กูโดนด่าอีกแล้ว
ป้าไม่ให้เลยเหรอป้า ป้าไม่ได้ให้เงินพี่จุกบ้างเลยเหรอป้าว่าปล่อยคุณตายไปเลยอ่ะ
ให้ในฐานะคนแอบชอบก็ได้ครับ
ให้ให้ให้
โอ้ยขอบมากครับ
ไม่เป็นไร
คุณฟาใจขอบมากครับ
ครับ
อะไรวะ
สลาม
จุกว่า
พี่น้องเปลี่ยนจุดได้ไง
ไม่รู้วะ
เขาไม่รู้ว่าธุรกิจเลยโอ้โห ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่บอแมนครับ
เจอแล้ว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 เราไป เราไปเราไปเราไป
แย่ยังง่วงว่ะ มาฟิกบิสลามเลยอะมาฟิกกิบิสฟาสลาม อาบน้ำจริงเปล่าอาบน้ำครั้งเดียวจริงเปล่ามันมีไหมล่ะมันเป็นไปได้ไหมล่ะ ผมจะไปทำไหมล่ะเออผมอาบน้ำทุกวันแหละสรรหาพูดสรรหาคิดไปเองอีกแล้ว ไม่มีหรอกครับผมอาบทุกวันครับผมคนสะอาดครับผม สะอาดอะสะอาดในโลกตัวเองอะสะอาดสุดในโลกอะแต่ในโลกตัวเองนะ คุณฟาใจ ฟาใจคุณคุณฟาใจครับ
ใช่ว่าไง
คุณมีตังค์ไหมครับ
เอ้าฟ้าให้ไปแล้วนี่ไม่พอเหรอ
หมดแล้วไม่มีตังค์สักบาทเลยตอนนี้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ใช้ชีวิตอะไม่มีตังค์เลยครับ
โอ้ โห ไม่มีเลยจริงๆเหรอดี
ใช่ครับไม่มีสักบาทเลยตอนนี้
ๆอ่ะพี่ไม่ได้เติมกาชาเหรอ
ไม่ได้เติมอะไม่มีตังค์ครับ จนมากตอนนี้
อ๋อ แล้วทำไมไม่เติมกาชา
ชีวิตผมเหงาหงอยมากขอพี่ตีพี่ตีก็ไม่ให้พี่ตีบอกว่าจ่ายค่าบอล
เอาดี
ใช่ครับ
ๆเฮ้ย
โอ้ มึงจะโทรทำไมเนี่ยโทรไปให้กูโดนด่าอีกแล้ว
ป้าไม่ให้เลยเหรอ ป้า ป้าไม่ได้ให้เงินพี่จุกบ้างเลยเหรอ พี่จุกเขาบอกเขาไม่มีเงิน
โทรไปให้กูโดนด่าอีกแล้วไอ้เหี้ยขอดีๆเงียบๆก็ดีอยู่แล้ว
เอาทำไมอ่ะเขาไม่ได้เติมกาชาด้วยนะเขาไม่มีเงินอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนมันโอ้ย โอเคค่ะอ๋อ ป้า ป้าว่าปล่อยคุณตายไปเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าเอ้ยเอาผิดท่าผิดท่า ไม่แต่ว่าพ่อคุณไม่ให้แต่คุณให้แทนได้ไหมล่ะเราก็รู้กันแค่สองคนก็ได้ไง
ค่ะ ฮะ อ่า อ่าฮะ ไอ้ พี่ไม่เติมกาชาเลยเหรอ
มาแล้วมา ฮัลโหลครับพี่
ค่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่
คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าแค่นั้นแหละถามแค่นั้
โอ้
นคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเคย
ย เบอร์ผมนี่ผมกดโทรหาทุกวันอะเบอร์พี่แต่ผมไม่กล้ากดโทรไง
เคยโทรหาพี่บ้างหรือเปล่าประเด็นน่ะวันนี้ย้ายมาก็
โอ้พี่อะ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 
วันนี้วันนี้วันนี้มาวันแรกก็อุตส่าห์เห็นมาแต่สี่โมงเข้ามาดูคนดูสามพันก็ยังยินดีกับน้องด้วยใช่
ใช่ครับ โอ้ยขอบมากครับพี่ขอบมากครับ
แล้วหาว่ากูไม่สนไม่สนใจมึงอ่ะกูเข้ามาดูมึงอ่ะเบบี้จุกอ่ะไอ้เหี้ยแล้วร้องแล้วแล้วร้องกูไม่สนใจมึงไม่สนใจมึงตรงไหนไอ้สัตว์
เอ้ยขอบมากพี่แต่พี่ไม่แต่พี่ไม่พี่กด sub อ่ะ พี่ไม่กด sub ให้ผมเหรอครับพี่
เอออะไรอะไรอะไรนะเขายังไม่กดเขายังไม่ให้กดอะไร
คุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใครอ่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
เลยอยากกดอยู่เออแต่แบบ
ครับพี่ขอบคุณครับเริ่มต้นใหม่พี่เริ่มต้นใหม่อยู่ครับพี่
เออก็ยังว่าสนใจอยู่มึงอะสนใจกูบ้างหรือเปล่าประเด็นน่ะมึงเคยมาดูกูบ้างหรือเปล่า
สนใจโอ้ไม่สนใจได้ไงอะผมเจอพี่กาลาผมทักพี่ตลอดอะพี่เอ้ย
เอ้ยดีกันหมดแล้วน้องชาย
ไม่ไม่มึงคุย
<laughs> ไม่เลยครับ
เออ
กับใครน่ะ
ไม่เลยครับคุยกับพี่เปาอยู่คุยกับพี่เปาอยู่
เออได้โอเคน้อง
อ่ะพี่ไม่ไม่อ่ะพี่มี story ที่นู่นเหรอพี่
มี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 
อ่ะพี่แวะมาแวะมาพี่แวะมามาบ่อยๆเออหาผมน้อยผมไม่เคยเจอพี่เลยเนาะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคพี่โอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
อยู่ดีมาเศร้าซะงั้น
พี่เปาให้เหรอให้ซับเลยเหรอ
ไม่ไม่เขาโทรเขาโทรมาเฉยครับ เขาโทรมาผมเฉย
<laughs> อ้าวไม่ได้ให้เขาให้เงินน่ะ
ไม่ได้ขอไม่อยากขอเอาไว้เลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่เมืองนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีเงินบ้าง
อ่า อ่าอ่าอ่าหนูให้หนูให้
ให้ในฐานะคนแอบชอบก็ได้ครับ เฮ้ย
อ่ะอ่ะให้ให้ให้
เฮ้ยขอบมากครับ
ไม่เป็นไร
พี่ฝากใจขอบมากครับ
ครับขอโทษทีค่ะพี่
เฮ้ยแชท แว็บหนึ่งกูมองเหมือนพี่แม็กโคเอ็มจัด
อ่า
คนเนี้ยมองไกลๆเหมือนพี่แม็กโคเอ็มจัด ไอ้เหี้ยกูมองไกลๆอ่ะ เหี้ย ยังเหมือนน่ะไอ้เหี้ย เหมือนพี่แม็กจัดไอ้เหี้ย ถ้าทรงผมเดียวกับไอ้เนี่ยทรงผมเดียวบอๆแบบแบบพี่เอ็นดูแล้วใช่เลยอ่ะ
ไม่เชื่อนะครับ โอเค มีมีเพชรฟ้าไหมครับผมแลกกับทีมงาน
อือหือ
มีสิบเม็ดไหมครับ
อื้อหือ
มึงอือหืออะไร
มีใครมีเงินแดงไหมครับพี่
ไม่เงินแดงกูหมดไอ้เหี้ย
ขอซื้อหน่อย
มึงอือหือ
มองเธอไม่ได้เลยตอนนี้ เขามาเนียนฟาร์มขึ้นอาวุธเหรอเออโคตรเหมือนนะเหมือนจัดอะแต่งตัวโคตรเหมือนพี่แม็กอะ
โอ้เจ็ดเจ็ด
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
โอเค
ผู้หญิงครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ผู้หญิงครับได้ยินหรือเปล่าครับ
พี่เคเนี่ยผมลุ้นอยู่เนี่ยจะตีปากหลามได้ไหมวันนี้
ผู้หญิงคุณผู้หญิง
เอ้าตีดิร้อยอะ
ได้ยินไหมครับ
โอ้ย
ของพี่ร้อยที่ยังไม่ติดเลย
มีเหล็กขายไหมครับมีเหล็กมาขายไหมครับ
ตีไม่ได้ผมไม่ได้กลับเนี่ยพี่เค
อะไรนะคะ
มีเหล็กขายไหมครับ
เอา
ไม่มีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีทางเลือกละเดี๋ยวขายประกันด้วยเนี่ย
นั่งรออะไรอยู่ครับ
อ๋อ
รอป้าครับ
ล้างตู้แม่งเลย
ป้ามีเหล็กขายไหมครับ
ป้าไม่มีครับป้ามาเอาเหล็ก
แป๊บเดียวก็ติดแล้ว
อ้าวแปลว่าคุณมีเหรอครับแต่ว่าไม่มี
โอเคพี่มันประมาณกี่ทีอะพี่เค
มีเศษเหล็กค่ะ
ขายใช่ไหม โอเคครับโอเคครับ
อ่ะ โอ้โหอย่าพูดใต้กำลังใจอย่างนี้ดิ
แม็กมาว่าวินเทจโอ้โหไม่ใช่แล้วสัตว์เดี๋ยวกูตบปากสรรหาแซวกูอีกแล้ว กูว่ากูไม่ได้พูดถึงกูนะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทรงเหมือนจัด ไกลๆอ่ะถ้ามองไกลๆเนี่ยทรงผมเนี่ยโคตรเหมือนอ่ะ แล้วเมื่อกี้กูทักคุณฟาใจกูรู้ไม่ได้ว่าเป็นคุณฟาใจเลยนะกูทักมั่วน่ะ ฉันมองเธอไม่ได้เลยตอนนี้
ที่ไปกี่ทีอะเพื่อน อ่ะเป็นชุดเลย
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับเอาอีก
ว่าไง ว่าไงพี่จุก
ขออีกได้ไหมครับ
ฮะ
ขออีกได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับมันไม่พอครับ
อ้าว เอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมกดบินไปหมดแล้วเมื่อกี้
แค่นี้ครับพี่ต้องการไม่เป็นไรครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยครับ
อ้าว
ผมติดบินสองแสนอะเชื่อผมปะ
ฮะ
อยู่ไหน
เอาดีๆสองแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่เพิ่งกดบินไปหมดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมึงมึง
โห
แปดสี่อะไรแปดสี่ครับ
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เหี้ย
เอาไปเอาไปทำอะไรอ่ะ
แล้วแต่แล้ว
ขึ้นมา
เหมือน
แล้วแต่หมดเลยครับ
เพื่อน
โอ้โหแบบโคตรทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย มึงอยู่แก๊งกูได้ไงวะ
อะไร ที่อะไรกูทักความเป็นอยู่เขาอยู่ไอ้เหี้ย
ฮะไอ้เหี้ยขยะ
ถ้าความเป็นอยู่เฮียอะไรเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
โอ้ ฉันมองเธอไม่ได้เลยตอนนี้เป็นเหี้ยอะไรกูไม่
อูเหี้ยอะไรอูเหี้ยอะไร
อู้หล่ะละอู้หล่ะละดักแชทดิบอกว่าเจอบ้าน
บอกเลยสัส
ราชาเดจกเพื่อน
ตอนนี้เลย